เอ้ยเมียที่ดีต้องไหว้พ่อโอ้ย โอ้ย
หอมพ่อแล้วต้อง ไหว้พ่อแล้วต้องหอมพ่อด้วยค่ะ
ผมเนี่ยนี่
หอมพ่อด้วยค่ะ
โอ้ย เอาวันโอ้ยโอ้ย
สะออน
วันแม่นี่ไหวเมียบ่ดี
ไหวต้องไหว
เต้ โอ้ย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 
เร็วๆเนี่ยหิวเขา
เพิ่นนอนมื้อนี้เพิ่นบ่ได้อยู่นำกันเด้พี่น้องวันพ่อมื้อนี้ อ๋อ
เอาเฮาบ่บ่ายเอาเงินติบัด
มาแจกลูกติ
รถไอ้เป๋าที่ทำไงได้กระจกหลังนะเพราะว่ามันเนี่ยมันแตกราวออกไปแล้วมันล่วงใส่เด็ก
เดี๋ยวไปเก็บเงินก่อนเจ้าจะเล่งมันพร้อมกันบางหันก็เป็นแสน
เออนั่น
ซ่อมรถจุกจิกอันเที่ยวเขาอูเขารอบละ 6,000 7,000 ร่วมกันแล้วเขามาเช็ค